มามามาค่นันยาวเลยสอนอะ่ะเอมื่อบน้ามีลูกมื่อับนั้นไม่บูบูอับน้ามันอ่อ B C D V D ีเ A, G, A.

ได้เลลูกไ้อย่งมือไอูกแอมมื่อ,ลล<ม>อหะแอมม,มื่อ,อำอั่นตาต้งได้โบยลูกอะะอเอาไมมเยอะมือป้าวีโหนะมเนี่นต่นงีโหมมั้ะตมม่